คือตอนนี้อย่างที่หัวข้อที่ขึ้นไว้นะฮะเรื่องของของความเสี่ยงนะครับ ตอนนี้เราต้องต้องต้องพิจารณาก่อนนะครับว่าความเสี่ยงเนี่ยตอนนี้มันมี สอง อย่าง คือความเสี่ยงของตลาดภายใน หมายความว่าในตัว market mechanism ของตลาดเนี่ยมันคือ ตอนนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วว่ามีโอกาสที่จะลด ดอกเบี้ย อาจจะอีก สอง ครั้งนะอาจจะเป็น October อาจจะเป็นช่วงนี้กับอีก December อีกครั้งหนึ่งนะภายในปีนี้ดังนั้นตลาดเนี่ยขึ้นมารองรับเรื่องของ expectation ของของการลด ดอกเบี้ยละนะเทียบกับ risk free rate ก็คืออันนี้ความเสี่ยงภายในคืออะไร คือว่าราคาที่ขึ้นมาก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิน valuation ของ ของตลาดไปหรือยังนะไม่ว่าจะเป็นตลาด equity จะเป็น Bitcoin หรือทอง เพราะขึ้นมาเยอะมากเนี่ยเกือบทุกสินทรัพย์ อันนี้ต้องระมัดระวังถ้าเกิดมีการพลิกผันผิดคาดจากสิ่งที่ที่เกิดขึ้น เพราะว่า expectation ของตัว ซี พี ไอ ที่จะประกาศภายในไม่กี่วันเนี่ยก็ยังคงสูงอยู่จาก สองจุดเก้านะเป็น ซี พี ไอ เนี่ยเป็น สามจุดหนึ่ง นี่คือการ forecast นะของ core ซี พี ไอ ก็ ก็ประมาณ สามจุดหนึ่ง คงที่อยู่นะฮะแต่นี้การขึ้นมาแล้วเนี่ยเพียงพอหรือยัง นะฮะหรือว่าอยากจะขึ้นได้ต่อหรือว่าเกิน valuation แล้วแต่นี้สิ่งที่ทำได้เลยคงต้องดูเรื่องของ กราฟทางเทคนิคเรื่องของแนวต้านสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะฮะในปัจจัยภายนอกที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของ tariff มีการคุยกันใหม่ทางเมืองจีนมีปัญหาเริ่มกลับไปกลับมาหลายรอบนะฮะเรื่องของ regional bank ที่อเมริกาความเสี่ยงของเครดิตนะครับและเรื่องของ political นะฮะ issue นะของอเมริกามีการประท้วงกันรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเสาร์ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้เรื่องของ no king ในอเมริกา อันนี้ก็จะมีผลต่อ ปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อการการเคลื่อนไหวของตลาด แต่นั้นสิ่งที่เราทำได้ในฐานะที่เป็นเทรดเดอร์เราคงต้องมองดูกราฟ แล้วคอยดู absorb มันว่าไม่ว่าจะปัจจัยภายในการเทขายทำกำไรจาก expectation ของตลาดที่มันขึ้นมาก่อนหน้านั้น valuation มันเกินแล้วเนี่ยจุดที่ trigger มันแล้วก่อให้เกิดความเสี่ยงนะฮะเราจะวางแผนในการเทรดยังไงเนี่ยสำคัญ แล้วก็ปัจจัยภายนอกเนื่องจากเราควบคุมไม่ได้ คงต้องคอยรองรับสถานการณ์ กับ information ที่จะเกิดขึ้นแล้วก่อให้ส่งผลเรื่องการเทขาย ในกราฟขึ้นมา แต่นี้สิ่งที่มองนะฮะ short term ตรงนี้เราเคยพูดเรื่องของแนวต้านของตลาดสำคัญก็คือดาวโจนส์เนี่ย สี่เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันขึ้นมาใกล้ๆเคียงแล้วแต่ยังไม่แตะ อันนี้ผมยังยังยังติดค้างอยู่เลยว่ามันไม่ผ่านตรงนี้สักที เพราะว่าเราพูดตรงนี้มาประมาณ สองสาม เดือนละ มันก็คงยังไม่ผ่านมาใกล้ๆแล้วก็ถูกเทขายทำอะไรทุกรอบ เอส แอนด์ พี นะครับ หกแปดเจ็ดศูนย์ เนี่ยเคยเหมือนจะ เกิดเกิดขึ้นมาประมาณ หกพันหกร้อย แล้วจากที่เป็นแนวแนวแนวต้านครั้งที่แล้ว ขึ้นมาปรากฏว่าทะลุขึ้นไป สอง ครั้ง ถูกเทขายลงมากับเกือบจะทะลุกับ หกพันหกร้อย อีกทีหนึ่งแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น key สำคัญ ถ้าเกินไปช่วงตรงนี้อาจจะทะลุไปหน่อยเพราะเรื่องความ expectation ของตลาดจะทำให้ valuation valuation ที่เพิ่มขึ้นก่อนหน้านั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเกินไปก็ลงมาที่ หกพันหกร้อย นะครับ แต่อยู่ สองสาม ครั้ง ถ้าลงมาตรงนี้ผมคิดว่าเนี่ยจะเป็นสายที่ไม่ดี เช่นเดียวกับตัวของ NASDAQ นะครับ NASDAQ ก็ สองสองศูนย์เก้าหนึ่ง ที่เป็นแนวรับ เป็นแนวต้านและกลายเป็นแนวรับเนี่ยก็คือ key สำคัญมันก็ยังไม่ผ่านพอไปแตะตรงนั้นปุ๊บเทขายลงมา เช่นเดียวกับทองทองนะครับ ตอนนี้คือเราทะลุแหละเรามองแล้วว่า สี่พันแปดสิบ กับ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ทะลุไปใกล้ๆ สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย ปรากฏว่าลงมาแตะใกล้ๆ สี่พันสองร้อย ก็มีแนวในการเทขายกำไรนะฮะแต่นี่คงต้องมองจากตาตรงนี้นะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือที่เมื่อกี้ miss ไปก็คือเรื่องของ earning ที่ประกาศฉะนั้นตอนนี้ตลาดน่าน่าออกเป็น sideway ออกข้างๆ เพื่อรอผลลัพธ์ของการประกาศ ซี พี ไอ เฟดประชุมที่จะลดดอกเบี้ยแล้วก็ earning ตอนนี้ถ้าเรามองเรื่องของ risk management เรื่องของความเสี่ยงตรงนี้เราจะทำยังไง ก็คือให้ดูตรงตัวหัวข้อที่ สอง ก็คือดาวโจนส์เนี่ยอย่าให้มันทะลุกลับมา สมมติจะมีการเทขายกำไร ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางภายในเรื่องของ valuation ของมัน หรือปัจจัยภายนอกที่จะเกิดขึ้นน่ะอย่าให้มันย้อนกลับลงมา แล้วต่ำกว่า support ของดาวโจนส์ที่ สี่ห้าศูนย์เจ็ดสาม เอส แอนด์ พี ที่ หกพันหกร้อย แล้วก็เอ่อ NASDAQ เนี่ย สองสองศูนย์เก้าหนึ่ง นะฮะตลาดทองมีแน่นอนมันขึ้นมาเยอะมาก ทุกคนคงทราบกันว่ามีการพูดถึงตลอดขึ้นไป ห้าพัน เหรียญคือตลาดทองบ้านเราก็คือ หกหมื่น บาทเป็นแสนบาท อันนี้ส่วนใหญ่ก็คือทุกครั้ง ช่วงที่บิตคอยน์ก็ หกหมื่น กว่าก็จะกลายเป็นแสนทุกทีเลยนะครับ ก็คือให้ให้ target ขึ้นไป อันนี้สำคัญนะฮะ ตรงนี้ก่อให้เกิดความโลภในใจคน คิดว่ามันต้องขึ้นไปแน่นอน แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ปัจจัยความเสี่ยงที่เราพูดถึงข้างในข้างนอกที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันทะลุลงมาทองลง สี่พัน เนี่ย ผมคิดว่าเป็นไซน์ที่ไม่ดี เพราะว่ามันเคยทะลุแนวต้านที่ สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสองศูนย์ ไปแล้ว คงต้อง maintain อยู่โมเมนตัมต่อ แต่ถ้ามีอะไรที่มัน flip กลับลงมาเกินนี้ผมให้ลงมาจาก สี่พันแปดสิบ ลงมาเหลือ สี่พัน มี buffer หน่อยเพราะว่ามีการเทขายอะไรทุกครั้งที่มีการเทขายทองจะมีคนเข้ามารับซื้อ เพราะว่าทุกคนมองทิศทางเดียวกันว่ามันคงขึ้นแน่นอน นะครับแต่ถ้าปัจจัยความเสี่ยงทั้งภายในและภายนอกเนี่ยยังคงอยู่
อืม
แล้วก็ถูกซบไปได้ ผมคิดว่าเราจะมีโมเมนตัมขึ้นไปอย่างที่บอกคือแนวต้าน ถัดไปของของทุกสินทรัพย์ที่พูดถึงในหัวข้อ สาม ตรงนี้ นะครับแต่นี่เรามาดูกราฟประกอบดีกว่านะคงจะเข้าใจมากขึ้นอธิบาย
ครับ อันนี้คือ bond price ถูกไหมอาจารย์
ครับ ครับ key สำคัญในการที่จะมอนิเตอร์เรื่องของเอ่อเรื่องของ bond yield นะซึ่งส่งผลเรื่องของ dollar index แล้วก็เรื่องทอง หรือว่าจะเป็นเรื่องของ bond price กับ bond yield กับเรื่องของอัตรา risk free rate กับตลาด equity เนี่ยผมคิดว่าตราบใดที่ bond price ยังขึ้นเป็นโมเมนตัมขึ้นเนี่ยมันจะ correlate กับทาง positive กับทางเรื่องของ ตลาด equity อยู่เราก็คง maintain ได้ว่าตลาดยังคงโมเมนตัมอยู่ตราบใดที่ยังไม่หลุด trend channel อันนี้เป็น key signal หนึ่งที่เราจะดูมอนิเตอร์จากปัจจัยเรื่องของบริบทเรื่องของความเสี่ยงภายในกับภายนอกที่พูดถึงก่อนหน้านั้น แล้วก็เราดูกราฟประกอบ ถ้าตรงนี้มีการหลุด trend channel เมื่อไหร่แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงถ้า bond price ทะลุลงมาที่กรอบ trend channel แสดงว่า bond yield จะเริ่มขึ้นถูกไหมครับ มันก็จะมีส่งผลเรื่องของผลกระทบต่อตลาดสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงที่เราพูดถึงก่อนหน้านั้น อันนี้ก็คือยังมอนิเตอร์เราคิดว่าผมคิดว่ายัง maintain ในทิศทางที่เป็น hold ไป position ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมี position ในตลาดสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงที่พูดถึงนะก่อนหน้านั้นก็ยังคงถืออยู่ได้ นะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะ
นะฮะ
ไปดู อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามนิดนึงสิคือตัวของ
ครับ
bond price ตรงนี้ครับ
ครับ
อ่าคือมันอยู่ในกรอบถูกไหมหรือว่ายังไงอ่ะคือมันมีการแบบพุ่งทะลุกรอบขึ้นไปบ้างเล็กๆน้อยๆอะฮะก็คือ เป็นแค่แนวต้านถูกไหม
เอ่อสังเกตว่าเรามี เก้าสิบเจ็ดจุดห้าสอง ด้านซ้ายเห็นไหมครับ ด้านซ้าย
อ่า
มีการ test แน่นอนคือตรงนั้นมีการเทขายแล้วทิ้งลงมาแรงเลยเนี่ย ผมคิดว่าการรูปแบบของกราฟเนี่ยเป็นการทำ multiple test test ครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ผมคิดว่าเป็นไปได้สูงที่จะมีโอกาสทะลุผ่าน เพราะว่ามีการโมเมนตัมเทนก่อนหน้านั้นเป็นทิศทางขึ้นเป็นกรอบ trend channel เราอาจน่าจะไปทะลุผ่านได้ สุดท้ายเนี่ยมันน่าจะไปจบอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งแปด หรือประมาณช่วง เก้า เก้าสิบเก้า ตรงนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่โซนตรงนี้ แล้วก็น่าจะมีการเทขายกำไร อย่าลืมว่าช่วง bond price เก้าสิบเก้า ตอนนั้นน่ะ bond bond yield ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็มีเทขายอย่างรุนแรง ซึ่งตรงนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับตอนนี้เราก็คงดูว่าเออ เราคงน่าจะมีโมเมนตัมที่ไป test ตรงเดิม แต่คงไม่ผ่านทีเดียว เพราะว่ามันเป็นรูปแบบของเทขายลงมาด้านซ้ายสุดของกราฟเนี่ยแรงมาก น่าจะติดตรงนั้นแล้วก็ออกข้างๆไป แล้วก็คงต้องดูบริบทเรื่องของเอ่อ economic indicator ใหม่ที่จะทำให้ทะลุผ่านแต่ผมคิดว่าเอ่อปัจจัยการโมเมนตัมของส่งของ bond price ผมคิดว่าน่าจะส่งโมเมนตัมของ ตลาดที่มีความเสี่ยงอย่างตลาด equity หรือว่าสินทรัพย์อื่นที่มีเอ่อ negative correlation กันนะครับ
ครับอ่ะนะครับไปดูในส่วนของ อ่า
Dollar Index
ดอลลาร์ครับ
Dollar Index เนี่ยเราเคยให้ตัวเลข เก้าสิบแปดจุดสามห้า มีการทะลุขึ้นมาถึง เก้าเก้าสามศูนย์ห้า ผมผมยังคิดเลยว่ามันน่าจะขึ้นไปที่ประมาณ ร้อยหนึ่ง ปรากฏว่าในช่วงสอง สองสามวันที่ผ่านมามีการเทลงมาแสดงว่ารูปแบบราคาตรงนี้เป็นรูปแบบ sideway ในกรอบใหญ่แล้วระหว่าง ร้อยหนึ่ง กับ เก้าสิบหก นะฮะคงน่าจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าต่อให้มีการลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าเฟดก็คงน่าลดแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยประมาณ ศูนย์จุดสองห้า basis point ก็คงทำให้ดอลลาร์อ่อนค่า แต่คงยังไม่ถึงกับให้หยุดที่ เก้าสิบหก ซึ่งตลาดของของทองหรือสินทรัพย์อื่นก็น่าจะสวิงมีการ rotate ของ สินทรัพย์นะจากตลาดอเมริกาซึ่งมาตลาด emerging market บ้าง ตรงนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมคิดว่ายังคงไม่มีอะไรนัยสำคัญ จนกว่าเราจะเข้าไปใกล้กรอบที่ร้อยหนึ่ง ทิศทางของทองของของดอลลาร์หรือว่าลงมาที่ เก้าสิบมันนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในตลาด ตลาดโลก ซึ่งผมคิดว่าน่าจะสอดคล้องกับบริบทของตลาดของ economic indicator ที่จะ ก็นโยบายของเฟดที่จะส่งผลตรงนั้นอยู่ ผมคิดว่าน่าจะออก sideway เป็นยาวเลยพอสมควรนะครับ
ครับ ไปดูต่อที่ทองคำ
ครับ
ไฮไลท์เลยแหละ
ทอง ครับ
กลับ
อันนี้ผมให้ดูกราฟ สี่ ชั่วโมง พยายามจะ present เรื่องของไอเดียว่าหลังจากที่เราให้ให้แนวต้านที่เป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ ผมคิดว่าในฐานะที่เป็นดินาโปลี เทรดเดอร์นะครับใช้รูปแบบของฟิโบนัชชีที่วัดวัดเนี่ยตัวนัยสำคัญเนี่ยสี่ศูนย์แปดศูนย์เนี่ยผมคิดว่ายังคงมีความเชื่อมั่นกับมันอยู่ว่าเป็นนัยสำคัญนะแต่มันทะลุอย่างง่ายดายเนื่องจากแรงเก็งกำไรแล้วก็ไปแอดไปทิศทางทิศทางขึ้นอย่างเดียวนะเอ่อกลับไปที่กราฟสี่นะครับนะ
ครับครับใช่ไหม
ครับนะฮะมันขึ้นมาตรงนี้มันทะลุขึ้นมาปรากฏว่าขึ้นไประหว่างกลางซึ่งครั้งที่แล้วผมเคยให้ว่าหลังจากทะลุตรงนี้จะมีเป้าหมายต่อไปที่สี่ห้าหนึ่งหก ขึ้นไประหว่างกลางบอกว่าถ้าเราดูกราฟที่เป็น ตลาด ของกราฟสี่ชั่วโมง เอ็ม เอ ซี ดี Predictor คือการเทขายในทาง Indicator ลงมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิด เอ็ม เอ ซี ดี Predictor ของ Daily ซึ่งอยู่ข้างล่างคือ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ข้างล่างเนี่ยก็ยังหมายความว่าเรายังมีโอกาสที่จะย่อรอย่อเข้ามาซื้อ
อืม
ในถ้าเราเล่น play ใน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 กราฟที่เป็น Daily ขึ้นไปยังสามารถหาจังหวะเข้าซื้อได้แต่ว่าทั้งนี้สำคัญก็คืออย่าให้มันทะลุ สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสองศูนย์ ลงมามันจะเป็นเริ่มใส่ส่งสัญญาณว่าเป็นการ break out จุดที่มีแนวต้านที่สำคัญแล้วมันไม่ผ่าน เพราะว่ากราฟที่ผมเขียนว่า M ตรงนี้เป็นแนวต้านระดับ monthly ขึ้นไปหรืออาจจะเป็น quarterly นะฮะมันยังไม่จบ quarter ซึ่งอาจจะเหลือประมาณเดือนสองเดือนตรงนี้ถ้าเกิดว่าจบปีนี้ยกตัวอย่างเราเลยประมาณสองเดือนถูกไหมครับแล้วมันยังไม่ผ่านตรงนี้อันนั้นเป็นสายที่น่าจะต้องพิจารณาแล้วว่ามันไม่ผ่านโดยเฉพาะที่ถ้ามันปิดต่ำกว่า สี่ศูนย์แปดศูนย์ ลงมาตรงนี้
อืมครับ
นะครับแต่ว่าระหว่างนี้เป็นโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะทำโมเมนตัมขึ้นไป สี่ห้าหนึ่งหก ยังเป็นไปได้อยู่เพราะว่าเรื่องของแรงเก็งกำไรเรื่องของบริบทของตลาด ที่ส่งชี้นำว่ามีการลดดอกเบี้ย นะครับยังคงเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเราเทรดตรงนี้ก็อย่าเพลินอย่าให้มันย้อนขึ้นไปชนปุ๊บลงมาแล้วอย่างรุนแรงเลยปิดระหว่างปลายปีเนี่ยลงมาต่ำกว่า สี่พัน เนี่ยผมคิดว่า เอ่อมันบอกบอกถึงถึงถึงว่าเป็นการกลับตัวของตลาดซึ่งเราต้องดูว่าบริบทที่ทำให้มันเทขายลงมานั้นมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ
จุดสำคัญเลย สี่ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสองศูนย์ นะครับไปนี้ ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ดีถ้ายืนได้อะว่าไปในอนาคตไปต่อที่ บิตคอยน์ฮะ
ครับ บิตคอยน์เนี่ยเอ่ออย่างที่บอกเราเคยให้หนึ่งสองหนึ่งห้าร้อยไปรอบหนึ่งถูกไหมฮะแต่ช่วงที่เป็นบอกว่าเป็นรูปแบบ cup and handle ที่เกิดขึ้นของนั้นนั้นปรากฏว่ามาชนแล้วออก sideway แล้วก็ผมให้รูปกราฟรูปลูกศรเป็นสีส้มตรงเนี้ยมันก็ทำรูปแบบ pattern ที่เราต้องการเห็นเลย มีการไปมันทำมาที่ purchase แล้วก็ลงมา แต่ตอนเนี้ยเอ่อมันเริ่มน่ากลัวแล้วเพราะว่า ตลาดของ NASDAQ เกินหกก็ประมาณ สองหมื่นสองพัน ขึ้นไปใช่ไหมฮะตรงนั้นแล้วปรากฏว่ามันไม่ผ่าน มันอยู่ใกล้ๆใกล้เคียงปรากฏว่า ตลาดของ NASDAQ ไม่ขึ้น อยู่ใกล้ๆที่แนวต้าน แต่ Bitcoin เทขายกำไรค่อนข้างรุนแรงพอสมควร เราคงต้องดูนะครับ ตอนนี้เราหวังอย่างเดียวใน week นี้ต้องย้อนกลับขึ้นไปเกิน หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ มันจะรูปแบบเป็นรูปแบบของเอ่อ sideway หรือเป็นรูปแบบของ flag เพื่อจะขึ้นต่อไปตรงนี้ แต่ว่าถ้าทะลุแล้วผ่านตรงนี้ลงไปเลย มีโมเมนตัมต่อผมคิดว่า คนที่ซื้อ Bitcoin เนี่ยคงต้องมาลองดูว่าถอยกลับมาที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน หรือ เก้าหมื่น เอ่อ เก้าหมื่นสองพัน ตรงนี้ เป็นแนวรับที่ดีก็เป็นกรอบ trend channel อย่าเข้าไปซื้อในตรงนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นรูปแบบของการ false break หรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราทะลุมาแล้วมันไม่ผ่านต่อนะครับ เป้าหมายที่เราเคยใช้ไว้ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็คงต้องพิจารณาดู โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามี NASDAQ เทขายทะลุแนว support ที่เราให้ในกราฟหนึ่งลงมาเนี่ยแสดงว่า NASDAQ เริ่มเสียทรงแล้วนะเพราะว่า correlation ของระหว่างตลาด Bitcoin กับ NASDAQ เป็น positive กัน แต่ตอนนี้บอกว่า NASDAQ ไม่ไป Bitcoin เทขายกำไรแสดงว่า valuation มันน่าจะเกินไปแล้ว คงต้องนาน่าจะรูปแบบถอยตั้งรับลงมาที่โซนข้างล่างน่าจะปลอดภัยมากกว่าในการที่จะเข้าไปซื้อนะของตลาด Bitcoin ที่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ถึง เก้าหมื่นสองพัน ตรงนี้ครับ
ไม่ต้องรีบใช่ไหมไม่ต้องรีบนะครับโอเคนะฮะใช้วิธีการตั้งรับนะหลายคนบอกว่านี่ไงขอดูจุดนี้ได้ไหมอ่าใช่ใช่แนวรับไหมฮะเนี่ยจุดที่ชี้เนี่ย
คงจะ rebound สั้นๆ แล้วกลับไปแตะตรงเดิม ผมคิดว่าแนวรับสำคัญเนี่ยถ้าต้องการเนื่องจากว่าเราอย่าลืมว่าเรากำลัง play กับส่วนที่เป็น resistance แนวต้านสำคัญของตลาด equity ทั้งหมด โดยเฉพาะ NASDAQ กับสิ่งต่างๆนะครับ การเข้าไปเทรดตรงนี้ต้องเร็ว ถ้าจะจะจะแล้ว support แต่ว่าจริงๆนะตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเป็น low เดิมเนี่ย อย่าไปคิดว่าเป็น support แน่นอนเป็น support แต่เป็น support ของอดีต คนที่เป็นเทรดเดอร์ที่เป็นระดับ professional เขาจะ trigger ให้คุณขาย stop loss ถ้าเขาไปรับตรงเดียวที่เป็น low เดิมนะต้องย่อลงมาในจุดที่สำคัญ แล้วก็เนื่องจากเราใช้ใช้ ten channel เอาแบบ basic เลยกันนะฮะ ก็คือ แปดหมื่นแปดพัน เก้าหมื่นสองพัน นะ เป็นตัว support ที่ดีตรงนี้นะครับ
ครับครับอ่าอ่าตัวนี้ตัว NASDAQ
อ่ะนะฮะสังเกตไหมครับว่าเราขึ้นมาเราเคยให้ลูกศรตรงนี้ก่อนหน้านั้นทีหนึ่งว่ามันน่าจะชน สองสองเจ็ดแปดห้า แล้วลงมาปรากฏว่าลงมาแล้วขึ้นเลยไปด้วยลงมารอบสองอีกแล้วมาแตะสองรอบ มันเป็นทรายอย่างหนึ่งบอกว่าตลาดมันเริ่ม weak ละหรือว่าตอนนี้กำลังรอรออะไรฮะ earning ที่ประกาศของตลาดของเอ่อ Mag เซเว่น ตรงเนี้ยภายในสัปดาห์หน้าจะเกิดขึ้น ถ้า valuation หรือว่าการประกาศ earning ออกมาไม่เป็นไปตามคาด ไม่มีการ growth ไม่มี earning ที่ดีนะ ผมคิดว่า NASDAQ อาจจะเทขายทะลุลง สองสองศูนย์เก้าหนึ่ง ซึ่งเป็นทรายที่ไม่ดี
อืม
อ่านะฮะเราคงดูดูสัปดาห์นี้ด้วยแล้วประกอบกับเรื่องหาเรื่องเรื่องของการประกาศดอกเบี้ยพอดีนะเรื่องปัญหาของ
ต้องระวังนะ
tariff ด้วยนะที่จะเกิดขึ้นของของจีนกับทางทางอเมริกา เรื่องของ regional bank ที่อเมริกา เรื่องของ no king ที่อเมริกาหลายอย่างมันจะองค์ประกอบพร้อมๆกันนะคงต้องดูว่าตรงการ resolve ของบริบทในทาง positive เนี่ยตรงที่ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ว่าอย่าให้ทะลุลงมา ทะลุลงมามันจะบ่งบอกว่าทะลุแนวต้านแล้วไม่ผ่าน
ครับครับ
นะ จุดลงไปลงมานะครับลงมาแล้วซื้อลึกเลยนะครับ ที่สองประมาณสอง สองศูนย์สองศูนย์สี่เนี่ยผมก็เป็น support ที่ดี คนที่จะตลาดกับตลาดเข้ามา play ในเรื่องของจะเป็นเรื่องของ ดี อาร์ บ้านเราแล้วแต่จะเป็นรูปรูปรูปแบบของหุ้นหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยรอที่มันลงมาแตะตรงนั้นกลับเข้าไปซื้อตรงนั้นเราจะได้ valuation ที่ดีนะโดยโมเมนตัมทิศทางขึ้นระยะยาวยังคงอยู่ครับ
อ่า ครับผม อ่ะมีภาพของดาวโจนส์นะฮะ
อ่าเมื่อกี้เราข้ามไป
เอาภาพใน NASDAQ ก่อนอ่ะเชิญฮะดาวโจนส์
อ่า ดาวโจนส์นะฮะก็เป็นไปตามที่เราคาดในลูกศรแดงก็คือขึ้นไปแล้วชน แต่ว่าสังเกตไหมครับว่าหลังจาก สี่ห้าศูนย์เจ็ดสาม แล้วเคยให้ตัวเลขตรงนี้ประมาณ สี่เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ หรือ สี่เจ็ดสามเก้าเก้า มันไปแตะอยู่ประมาณหลาย ๆ ครั้งใกล้ๆเคียงใกล้เคียง มันเป็นรูปแบบของการเทขายเป็น diagonal termination นะฮะก็คือหรือว่าจะเป็น three drive to top ก็แล้วแต่ที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือเป็นการพุ่งตัวขึ้นมาแล้วก็มันมีโมเมนตัมของ earning นะการการ การขายการขึ้นมาแบบเก็งกำไร valuation อาจจะเกินไปแล้วหรือเปล่ายังคงไม่ผ่าน คงต้องดูว่าการ test มีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดการ test ที่ สี่เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ ก็ยังเป็นไปได้อยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะแต่การไป test แล้วปัจจัยความเสี่ยงที่เราพูดถึงก่อนหน้านั้น มันไม่ได้อำนวยในการขึ้นต่อเนี่ยเราคงต้องดู โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดาวโจนส์ทะลุ สี่ห้าศูนย์เจ็ดสาม ลงมา เช่นเดียวกับ NASDAQ จะเป็นสายที่ไม่ดีก็คือเป็นรูปแบบกราฟระดับ yearly ที่จะบอกเลยว่ามัน loss momentum แล้วก็มีการเทขายทำกำไรออกมา ซึ่งคงน่าจงเราไปรับอยู่ข้างล่างเลยในตลาด equity นะครับ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ
เอส แอนด์ พี นะฮะหลังจากผ่านเอ่อ high เดิมที่ หกหนึ่งสี่เจ็ด ผมก็บอกว่าเราใช้ตรงนี้เป็น trailing stop แล้วก็ถือไปเรื่อยๆ แต่ในตลาดที่เป็นเอ่อ equity อยู่นะจนมาทะลุ หกพันหกร้อย อีกครั้งหนึ่ง หลังจาก หกพันหกร้อย เนี่ยเราคงใช้ตรงนี้เป็น trailing stop ตลาดหลังจากทะลุ หกพันหกร้อย ต้องมีโมเมนตัมต่อขึ้นไปเรื่อยๆมันอาจจะขึ้นไปถึง สี่เจ็ดสี่เก้าศูนย์ แต่ตอนนี้ trailing stop ตรงนี้มันถูกแตะทำลายมา สองสาม ครั้งแล้วสังเกตไหมครับว่าแสดงโมเมนตัมคือ valuation มันอาจจะเกินไปแล้ว เทียบกับ risk free rate ที่จะคาดการณ์ว่ามันจะมีการลดดอกเบี้ย เพราะว่ายังคงลดก็คงลดนิดเดียวแหละ แล้วก็เงินเฟ้อก็ยังคงอยู่นะฮะ ทางนี้สำคัญเลยว่าในสัปดาห์นี้ทะลุ หกพันหกร้อย ลงมา มีการเทขายเป็นแท่งเทียนยาวๆนะครับ เราคงต้องจับตาดู แล้วก็คงตั้งรับมาที่จะประมาณ หกหนึ่งสี่เจ็ด เป็นการตั้งรับเพื่อถือระยะยาวของตลาด ซึ่งจะมีโมเมนตัมในการเอ่อ carry ต่อขึ้นไปนะครับ อย่าให้มันทะลุตรงนี้ลงมานะเช่นเดียวกับ NASDAQ กับดาวโจนส์ที่เราพูดถึงกันนั้นนะครับ
ครับฟังดูเน้นต่อราคานะไม่ต้องรีบนะช่วงนี้ฟังอาจารย์แล้วตัดหลายตัวเลยอันนี้ไปละนะครับไปที่ตลาดหุ้นไทยเลยฮะ
นะ เช่นเดียวกันนะครับเเราให้ตัวเลข พันสาม พันสองร้อยสามสิบ แล้วก็ช่วงที่ที่ เอส แอนด์ พี หกพันหกร้อย มันก็พอดีเป๊ะ มันแตะพร้อมกัน แล้วก็พยายามจะขึ้นอยู่หลายครั้ง แต่ปรากฏว่ามันไม่ผ่านในตลาด Equity สังเกตไหมครับว่าแตะ หนึ่งสามหนึ่งสอง แตะ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ไม่ผ่านถูกเทขาย อันนี้เป็นบทเรียนอันหนึ่งเลย อย่าไปเล่นเทรดแบบ break out แบบนี้ นะครับ คนบอกว่าแตะ หนึ่งสามหนึ่งสอง แล้วพอทะลุลงมาแล้วกลับขึ้นไปแล้ว break out เดี๋ยวมันจะพุ่งต่อ สังเกตไหมฮะ มันมี false break out เกิดขึ้นกี่ครั้ง ถ้าคนเล่นแบบ break out ขึ้น นะเราจะผิดหวังตลอดเวลาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของของการเทรดทั้งหมด เพราะว่า การที่เทรดโมเมนตัมแบบนั้นอ่ะมัน มันไม่มี edge นะครับ ความถูกต้องเนี่ยมันอยู่ประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือไปเล่นหัวก้อยก็จะดีกว่านะฮะแต่นี้ตรงนี้มันไม่ผ่านอยู่แล้ว แล้วคงออกไปข้างๆตรงนี้แหละ แล้วก็คงรอแบบเดียวกับเรื่องของดาวโจนส์ NASDAQ แล้วก็ เอส แอนด์ พี แล้วก็ทอง จุดรับก็คือ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ หรือ หนึ่งสองสามศูนย์ เอาตี หนึ่งสอง ทั่วๆแล้วกัน ถ้าทะลุลงมานะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เนี่ย big problem ครับ อาจจะลงได้ลึก อย่าให้มันทะลุลงมา ตรงนี้ ไม่ว่าจะบริบทอะไรที่จะพูดถึงก่อนหน้านั้น ส่งผลให้ราคามันทะลุย้อนลงมา เป้าหมายที่เราพูดถึงเรื่องของโมเมนตัมที่จะ carry ต่อถึง หนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งห้า เนี่ย เลือนลางขึ้นทุกที นะครับ
ครับ
นะ
ครับครับโอ้ก็จะให้แนวรับไว้ห่างห่างให้ใกล้กว่านี้หน่อยไม่ได้ฮะ
ถ้าจะใกล้กว่านี้ก็อาจจะต้องไปเทรดแบบเอ่อ weekly trade หรือ daily trade สองสามวันเทรดก็คงต้องไป drop time frame แล้วเข้าไปเทรดกันนะครับก็ก็ก็คือต้องใส่มือไว นะครับ แล้วก็เข้าออกเข้าออกนะครับ ที่เราพูดถึงเพราะว่าเราพูดนะครับ เราเจอกันทุกประมาณสัปดาห์ ผมพูดสั้นๆไม่ได้ ถ้าพูดสัปดาห์เราก็ต้องมาเจอกันทุกวัน
อ๋อเอออ่าอ้าวเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนคุณผู้ชมบอกเอาเนี่ยอาจารย์งานเข้านะมาทุกวันนะ
ดีไหม
เอานะครับอ้าววันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ธงชัยครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับ